สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องwahwahนะคะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ก็ยังคงตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของน้องต่อ เด็กน้อยวัย 8 เดือนที่หายตัวไปอย่างปริศนาจากอ้อมอกพ่อแม่และก็ครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 13 แล้วก็ยังคงไร้วี่แววนะคะที่ว่า จะเจอน้อง ซึ่งก็เป็นข่าวที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ยังติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งเวลาเองก็ได้ผ่านไป 13 วันแล้ว ทุกคนก็ยังมีความหวังและรอจนกว่าจะได้รู้ความจริง ว่าน้องหายไปไหนใครเป็นคนเอาตัวน้องไป ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนะคะ ก็ได้มีพลเมืองดีออกมาให้ข้อมูลผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 6 ชุมชนบ้านคลองท่อนะคะ แล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวต่างๆ ว่าพบชายต้องสงสัย2คนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ โดยมีเด็กนั่งตรงกลาง ซึ่งลักษณะคล้ายน้องต่อมาก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากน้องต่อหายจากบ้านไปได้2วันนะคะ ซึ่งทางด้านพลเมืองดีได้ขับรถผ่านแยกห้วยขวางกำแพงแสน ซึ่งห่างจากบ้านของน้องไปราวๆ 40 กิโลเมตร ได้เห็นชาย2คนขับรถจักรยานยนต์และตรงกลางมีเด็กนั่งอยู่ แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้า ทั้งคู่ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะคะ ขี่มาจากอำเภอทับหลวงมุ่งหน้าไปบางเลนนะคะ ซึ่งทางด้านพลเมืองดีเอง ก็สงสัยว่าทำไมดึกๆดื่นๆนะคะ ออกมาขี่รถแล้วพาเด็กมาด้วยทำไม เพราะปกติคนแถวนั้นเขานอนกันไวนะคะ ซึ่งทางด้านพลเมืองดีเองเนี่ยพอได้กลับบ้านไปนะคะ ก็ได้เห็นข่าวเด็กหาย จึงได้เข้ามาแจ้งข้อมูลและเบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งทางตำรวจเองก็ได้เอากล้องหน้ารถของพลเมืองดีท่านนี้นะคะ ไปตรวจสอบแล้ว ซึ่งในขณะเดียวกันก็ได้มีภาพของน้องต่อที่มีใบหน้าพุพองหลุดออกมาในโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งก็มาจากในโทรศัพท์ของพ่อกับแม่น้องนั่นเองนะคะ ซึ่งบริเวณใบหน้า ตรงแก้มของน้องจะเป็นรอยแดงเหมือนเป็นแผลพุพอง แล้วก็เหมือนรอยถลอกนะคะ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดนะคะ แล้วก็ อีกรูปก็เป็นรูปบริเวณปากของน้อง ซึ่งเป็น รอยบวมปูด ไม่ทราบว่าโดนอะไรมาเช่นกันนะคะ แล้วก็มีรอยแดงคล้ายกับปากแตกนะคะ ซึ่งก็ต้องรอผลจากทางตำรวจว่าเป็นแผลจากการถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า หรือว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้น จากการที่น้องเกาแล้วก็ ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็มีอายุแค่ 8 เดือนเพียงเท่านั้นเองนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าแผลอาจเกิดจากการที่น้องเกาจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เองเราก็ต้องรอผลจากทางด้านตำรวจอีกเช่นกันนะคะ ในส่วนทางด้านนิ่มกับพุทธนะคะ พ่อแม่ของน้องก็ยังเดินทางไปให้ปากคำกับทางด้านตำรวจทุกวัน วันละหลายชั่วโมงนะคะ ซึ่งตัว ของนิ่มเองซึ่งเป็นแม่ของน้องเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเครียดมากเหนื่อยล้าแล้วก็ เพราะสัปดาห์นี้ก็โดนเรียกไปสอบตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงกระทั่ง 5 ทุ่มและต่อเนื่องกันติดๆกันตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ทางด้านตำรวจก็จี้ถามทุกวันว่าเห็นลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตอนไหน หายไปได้อย่างไรสงสัยใครบ้าง ซึ่งตัวนิ่มเองก็ได้ตอบเหมือนเดิมทุกวันนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งตัวนิ่มเองซึ่งเป็นแม่ของน้องนะคะ ก็ยังยืนยันว่าก่อนหน้านี้ได้พูดความจริงไปหมดแล้ว ไม่ได้โกหกอะไร ซึ่งในคดีนี้เองนะคะ ทางด้านบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.นะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าเชื่อว่าพ่อแม่เด็กก็คือคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ ว่าลูกหายไปไหน ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะบิ๊กโจ๊กท่านได้พูดบอกออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองเนี่ยไปได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง แล้วก็ยังมีข้อมูลอะไรที่ยังไม่ได้ เปิดเผยต่อสื่อมวลชนหรือทางด้านสาธารณชนนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะคะ อาจจะต้องรอทุกอย่าง 100% ก่อนถึงจะออกมาพูดได้ ซึ่งในคดีนี้เองนะคะ ก็มีข้อสงสัยแล้วก็พิรุธเยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดบนหมอนหรือบนที่นอนนะคะ ซึ่งก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ และคงต้องรอว่าทางตำรวจเนี่ยสืบว่าได้ความอย่างไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ และวันนี้เองนะคะ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดนะคะว่าพ่อและแม่ของน้องเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจเวลา 8:33 น.แต่พ่อกับแม่ของน้องเองได้บอกว่าลูกหายประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงกว่าๆนะคะ และได้เดินทางมาแจ้งความกับทางด้านตำรวจประมาณ 7 โมงครึ่งซึ่งตรงบริเวณบ้านของน้องเนี่ยก็ห่างจากโรงพักแค่ราวๆ 2 กิโลเมตรเองนะคะ ซึ่งไม่น่าใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการเดินทางมาแจ้งความซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นข้อพิรุธแล้วก็เป็นข้อสงสัยที่นำมาซึ่งการนำพ่อกับแม่น้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนะคะ ทั้งนี้เราเองก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าในทางคดี ซึ่งตรงนี้เองนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ตีวงแคบลงมาทุกที แล้วก็ได้พุ่งเป้าไปยังผู้ต้องสงสัย ก็คือพ่อกับแม่ของน้องนั่นเองนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็เชื่อว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนหลังคุมสอบเข้มอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็รอติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาจากอมรินทร์ทีวีข่าวช่อง 8 แล้วก็เพจอีจันนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมแบบว่าอะไรยังทำไมไม่พูดเองรู้ถ้าเกิดเองรู้เองก็พูดอะไรพวกเนี้ยคือคำถามเดิมๆอะค่ะ
แล้วหนูบอกตำรวจว่ายังไงลูก
ก็คือหนูไม่รู้คือหนูไม่รู้จริงๆอะค่ะคือถ้าเกิดให้หนูไปพูดมันก็ไม่ได้อะค่ะ
เขาพูดเมื่อตอนที่เขาเรียกสอบกันนะคะ
ก็ไม่ก็คือเขาก็ถามมาว่า เหมือนว่าเองให้คำตอบคือเรื่องที่เขาถามนั่นแหละค่ะ ก็คือเองยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมว่าเองไม่ได้ทำก็คือยืนยันนั่นแหละค่ะ ยืนยันกับทุกคนแล้วก็ บอกกับทุกคนว่าเราไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เอ่ยเลยค่ะว่าพรุ่งนี้จะต้องเข้าหรือว่าวันไหนก็ต้องเข้าอะ
แต่นี่เขาบอกว่าพร้อมตลอด
พร้อมตลอดค่ะค่ะ ก็อันนี้เมื่อกี้มีการมาถามว่าคือบัญชีของเราที่เคยเปิดมีบัญชีอะไรบ้างอะค่ะค่ะ
ปากน้องแต่ละคือว่าเราไม่ได้เป็นคนดูเองว่าปากน้องแตกหรือเปล่า
คนไปดูคือ
นิ่มครับ
แล้วนิ่มมาบอกเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แสดงว่าข้อมูลที่เราให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเราเห็นแค่ว่าลูกมีเลือดออกแต่เราไม่ได้เข้าไปดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพูดไม่ตรงกันคือเป็นข้อมูลที่เราฟังมาจากนิ่มเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วนิ่มบอกเราว่ายังไงบ้างครับผม
เขาบอกว่าลูกมี เลือดออกจากปากเราก็บอกเราดูดีๆลูกปากแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื
ครับ
ม ทำไมเราถึงไม่ได้พาลูกไปหาหมอตอนนั้น
น่าจะติดงานด้วยครับ ของเช้าอีกวันหนึ่ง
อ๋อ ของเช้าอีกวันหนึ่งคือเราติดงาน แต่ว่าตอนนั้นเราคิดไหมว่าลูกเราจะเป็นอะไรบ้างไหมวันช่วงหลังจากนั้น
ก็เราก็แค่คิดแค่ว่าเออน้องปากแตกหรือเปล่าเพราะฟันน้องอะมันขึ้นสองซี่แล้วชื่อน้องมันไอด้วย
ครับ
เออเขานอนเขาก็นอนกินนมอยู่แล้วแล้วเขาก็ไอ
ไป
ครับ
แล้วเลือดออกมา
ครับ
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่ครับผมเลยถามคุยกันว่าไอ้ขวดนมตอนที่ลูกไอมากระแทกปากหรือเปล่าเลย